ที่กำลังติดตามรับชมกันอยู่ทางบ้านนะคะ ขอบคุณค่ะ โอ้ย
ครับเออ
ถ้าติถ้าติดจับไว้วันนี้บอกแม่มาขอจะให้
บ่หลายดอกค่าดองสามล้าน
ฮะ
ค่าดองสามล้านที่พูดเสียหายอยู่
สามล้านมันหน่อยโพด
โอ้ยยังจะมีได้
จ้า สามสิบล้านโอ้ยผมว่า
เออ เออ
ผมโมก่อนมันอะไรอยู่ได้เลย
ครับขออนุญาตมากมากขออนุญาตขออนุญาตรับช่อดอกไม้สวยๆครับขออนุญาตเนาะนะครับ
อ่า ได้ค่ะได้ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะใจเย็นๆนะพี่น้องญาตินุสีย่างไปให้มันครบเลยเพราะว่าเงิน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 
ครับ เออ ว่าเงินบอกเขาไปดอกไผ่
ค่ะแอนอรดีนะคะกับสวัสดีพี่น้องอีกเทื่อหนึ่งกันแล้วกันเมื่อนี้ว่าไม่ยังมาฝากนอกจากข้อมูลข้อจริงขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะน้องแอนน้องแอนมาฟังพี่แน่เพิ่นจมแล้วเพิ่นจมแล้วเออเพิ่นจมแล้วเนาะ
จ้า ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว
ครับ
เออนี่นี่ไปแล้วอยู่นี่นี่
ครับครับครับอ่าสักครู่เนาะอ้าวครับครับ
น้ำหนึ่งอยู่นี่นี่น้ำหนึ่งอยู่
เออนี่นี่ให้คอยให้คอยให้คอยเออเอาขอบคุณครับนี่แหม่จะคอยหักกันจริง
เออเออ
เออเพราะแอนก็ใส่เงินด้วยกันแล้วเนาะพี่น้องเนาะเออ
จ๋าเอ้ยทายขึ้นมาก่อนเดี๋ยวช่วงล่ำสิมาทายให้
เออเนาะ
ทายขึ้นมาก่อน
ครับครับ
นะ ผู้ใดผู้ใหญ่บ่อย
เออ ผู้ใหญ่บ่อยผู้ใดบ่อยไทย บ่อยบ้านก็จะแบบเอง
นะ คือเจอคือคุณลุงแท้ขอบคุณค่ะ
เออ
โอ้
โอ้
ย
ยเนาะอืมไม่ได้แฟนคลับอันบ้านเอบีด้วยเนี่ย
บ้านเอบีติเนี่ย
บ้านเอบีบ้านเอบี
โอ้ จ้าจ้าจ้า
ครับเอา
โอ้
มาทางนี้บาทเนี่ยอืม
ย เอา
ครับ ไอ้โลกโอ้มือนี้เป็นมือของแอนนะล่ะพี่น้องหลายคนมามาเบิ่งคำพูนยอดแอนเราดีโอ้ยเป็นยังบุญยังคน้แฟนครับ
จ้า โอ ย อีหยังมันสิคุ้มป่านนี้เนาะ
เออ
ได้เบิ่งหอดทับผล
ในเบิ่งของแอนอรดี
ได้เบิ่งหอดแอน
ครับ
จ้า เอิมจ้า
หมายเลขบัญชีครับเอาของข่อยบ่ <laughs> เออ
โอ้ย
โอ้ยเนาะ
ได้จ้าได้จ้า
อืม โอนหาที่บาท
ไม่โอนมาเกียร์เดี๋ยวโหลดโอนมาอย่างเกียร์ละห้าสิบบาท
เออ
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจเอาบอกน้องหัวมวนกันพี่น้องอย่าถืออย่าซ่ากันเด้อในช่วงนี้ คุณลุงคุณลุงมาจ้า ลุงไม่มาแสดงว่าลุงไม่มีค่ะ
เออ ครับ
เอาเอา
เออไม่ยังเอาอย่าง
หมดก่อน
<laughs> เอาส่งต่อให้กับน้องแอนเราดีส่งมาสู่พี่น้องครับเนาะบอกไปนั่งฟังเพลงไปพร้อมจังสิแมนเพื่อนว่า